เออดีดีรู้จักกันไว้ เออไอ้สุดยอด
ครับ
ไปหยิบหีบเจ้าคุณปู่มาดิเอามาแกะดูดิว่าข้างในมีอะไรวะ
อ๋อได้เลยฮะ
เบสมาไปเบสตามตามเสียงกลอง ดีเบสมาเสียงร้องมา กลองมากลองมาดีเบสมาเบสมากลองมาเสียงร้องมาเสียงร้องมาเบสมาเบสมา
จะเอาอะไรก็สักอย่างจะได้ร้องท่อนไหนเนี่ย
ท่อนนี้เลย
มา
ไป ดี ดี ปล่อยไหลชั่วโมงนี้ปล่อยไหล ปล่อยอารมณ์ตามตามกับเสียงเพลงมีความรู้สึกกองมาก่อน เบสได้ เบสได้เสียงร้องนิดนึงคอมาคอมาดี ดี เสียงกีตาร์รับมา lead มากีตาร์ lead lead กีตาร์ lead เลยพ่อกีตาร์ lead ดีมากเสียงกีตาร์ไง
ไหนอะพี่กีตาร์
กองร้อง มือเบส ไม่มีคนดีดกีตาร์เนี่ยโอ้ ไม่มีคนดีดกีตาร์ ทำยังไงเนี่ย วงดีพับของเราจะอยู่รอดไหมเนี่ย ไม่ไม่นะ ไม่นะไม่จริงใช่ไหมเนี่ย
พี่
โอ้ย
เย็นๆก่อน
ใครวะ
เออเฮ้ยนี่นี่นี่มามามารู้จักกันไว้นะไอเนี่ยเขาวงดีมเฮาส์นะว่าที่วงดนตรีอันดับหนึ่งของประเทศไทยเออ นี่เขาชื่อไอ้ต้า
ถูกต้องครับนาเจนพบ
เจนพบที่ไหนกูสนอ เออนี่ออฟ นู่น จิ๋ม ยืนกอดเสาอยู่นู่นชะเอม
ชะเอม
สุดยอด
ชะเอม
เฮ้ยอะไรของแกชะเอมมากอดฉันทำไมปล่อยปล่อยปล่อยจะบ้าหรือยังไงฮะเออเอ็ม
เฮ้ยนี่บ้านข้านะเว้ยอย่ามาทำอะไรพี่เลนอย่างนี้ก็โธ่นี่มารู้จักกันไว้ นี่สุดยอดเป็นหลานฉันเอง นะเขาจะมาอยู่กับพวกเราที่นี่
อ่ะนั่งนั่งก่อนครับนั่งก่อนมามามา เออ
มีอะไรกันวะ
นั่งก่อนนั่งก่อนฮะ
ไอ้มีอะไรกัน
คือพวกผมอะ คงไม่สามารถจะมาอยู่กับน้าได้แล้วล่ะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าสองคนนั้น มันลาออกจากวงของต้าไปแล้ว ต้าก็ไม่สามารถจะมายื้อต่อไปได้ไหวอีก
เฮ้ย
ต้าเหนื่อย ต้าล้า ต้าเหงา ต้าหงอย ต้าท้อแท้
จริงเหรอวะชะเอม
เอาเอาเอาเฮ้ย
โทษโทษ จริงจ้ะนะ
เฮ้ย
จริง
เจมเป็นไรวะ
ไม่ได้เป็นอะไรนี่
เอา ผีเข้าวะวะคืออย่างนี้ครับนะสนอเมื่อวง หาคนไม่ได้ มันก็หางานไม่ได้พอหางานไม่ได้มันก็หาเงินไม่ได้
พอพอพอวกไปวนมาอยู่นี่เองก็เลยหาค่าเช่าบ้านมาให้ฉันไม่ได้ว่างั้น
ถูกครับนะ
โอ้ยเองเป็นหัวหน้าวงพวกมันนะเว้ยแค่เรื่องนิดเดียวแค่นี้เองถึงก็ท้อแท้เลยเหรอ
ก็ใช่เดี๋ยวสินะฉันถึงต้องออกมารับผิดชอบอยู่นี่ไงอะ
โธ่ นี่ฉันจะบอกให้นะเว้ยถ้าเองยังไม่มีตังค์มาจ่ายค่าเช่าบ้านฉันก็ยังไม่ต้องเอามาให้ฉันก็ได้
นะ
เออนะไม่ใช่ป้า พูดจริงเว้ย นี่เองดูหน้าพวกมันดิฮะดูตาพวกมันสิ ดูซิว่าพวกมันศรัทธาเองแค่ไหนฮะ เพราะฉะนั้นเองอย่าท้อแท้ให้พวกมันเห็นสิวะ ฮะ
ธนะพูดมาสักขนาดนี้แล้ว นับต่อนนี้เป็นต้นไป ต้าจะพาวงดรีมเฮาส์ไปสู่ความสำเร็จ ต้าจะไม่ท้อ ภาระอันยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ถ้าพร้อมแล้วฝันให้ไกลไปให้ถึงฝัน
จะเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลบ้าอยู่แล้วบ้านกูเนี่ย
Happy ending แล้วใช่ไหมฮะเรียบร้อยเรื่องจบแล้วก็ว่าเรื่องของเราดีกว่า
เออ
ฮะ นู่นนะ
ไปหยิบมาไป เอามาวางนี่วางนี่อืม
เปิดดูเลยฮะ
เอ้ยไปไหนไปไหนไม่ต้องไปไม่ต้องไปนั่งอยู่ดูกันพร้อมๆกันนี่แหละ
เออ มานี่มา
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าข้างในมันมีอะไร
ผมเองก็ชอบเรื่องชาวบ้านอยู่นะครับนะ
ดูนะ
เฮ้ย
ฮะ
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
โหจริงด้วยอ่ะ
ไม่มีข้าวมันไก่ เฮ้ย
ฮะ พินัยกรรมเจ้าคุณปู่
พินัยกรรม
จะตกใจอะไรกันวะของฉันไม่ใช่ของพวกแก เฮ้ยไม่ได้ว่าเอง รูปเจ้าคุณปู่
แล้วคนไหนครับนะ
คนเดียวนั่นแหละด้านบนขวามือนอกนั้นเพื่อนเขามาอาศัย เขาย้ายบ้านมาแล้วไม่มีที่วางก็เลยมาวางนี่
ชอบน้าก็ตรงนี้แหละ
อะไรของเองเนี่ย ซีเรียสอยู่นะเนี่ยเองรู้ไหมเนี่ยว่ามันคืออะไร เจ้าคุณปู่นี่คือบรมครูมือระนาดเอกแห่งแผ่นดิน
อ๋อ
ประชันร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้ง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของวงตระกูลไพเราะสนอรูหูของเรา
โอ้โห
แล้วในพินัยกรรมนี้เจ้าคุณปู่เขียนอะไรไว้ฮะ
มันเป็นมรดกจากรุ่นสู่รุ่น เรียกได้ว่าเป็นทรัพย์สมบัติมหาศาลประเมินค่าไม่ได้ ซึ่งเจ้าคุณปู่ได้ทิ้งเอาไว้ให้
ซึ่งคนนั้นก็คือต้า
ถุยพี่ต้าเกี่ยวเลย ไม่ใช่เลย บ้าปะเนี่ยเป็นญาติเขาเหรอ ไป
แสดงว่าคนคนนั้นนี่ก็ คือน้าสิฮะ มือระนาดอันดับหนึ่งแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ ถูกต้องแล้ว แต่ว่าตอนนี้ฉันตีระนาดไม่ได้แล้ว
อ้าวทำไมล่ะนะ
ก็ไม้ระนาดฉันเอาไปจำนำเพื่อนเอาไว้เนี่ย ช่วงนั้นมันฮอตไว้ มึงจะบ้าหรือไงเนี่ย
ชอบนะ ชอบนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ชอบชอบชอบ
เอ็งรู้หรือเปล่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะที่ข้าพูดไปเนี่ย เรื่องนี้ถ้าเล่าสามวันสามคืนมันก็ไม่จบ
โถนะเขาเล่าย่อๆสิครับ
นี่เอ็งอยากจะฟังกันเหรอ
ใช่ครับนะสนอ
ได้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่
โถนี่มันย่อๆเล่าครับนะไม่ใช่แบบนี้คือว่าเล่าเรื่องเนี่ยให้มันสั้นลงครับนะสนอแม่ชอบนะก็ตรงนี้แหละครับหาตลอดผมชอบ
อืมนี่ฉันจะบอกพวกแกให้นะ สุดยอด แกนี่แหละ คือคนที่จะได้รับมรดกเพราะแกเป็นทายาทคนสุดท้าย
เฮ้ย
แต่มันมีเงื่อนไขไว้
ยังไงฮะ
เองจะต้องเป็นนักระนาดมือหนึ่งให้ได้
คุณนายอย่าเพิ่งมากดดันตอนนี้ดิขอหนูตัดสินใจก่อนได้ไหม
โอ้โหหนูตัวตัวมันเริ่มเทิ่มเลยหนูหนู
ฮะ แล้วเดี๋ยวหนูให้คำตอบอีกทีหนึ่ง
ปล่อยคืนที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทางหยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด
อะไรกันเนี่ย โอ้ย ลมหน่อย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 อะไรวะ เฮ้ย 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 โอ้สุดยอดเลยว่ะ
โหจริงด้วยอ่ะ
อืม อืม ไม่มีข้าวมันไก่ เอ็งจำไว้เลยนะเว้ย ถ้าเพลงเนี่ยมันดังขึ้นมาเมื่อไหร่นะเว้ย เอาเล็บขบมาแคะฟันกีตาร์ได้เลย
ตอนนี้เลยไหมพี่
ไปล้างเท้ามาก่อน บ้าหรือไงเว้ย อะไรเนี่ย แต่ผมไม่อยากจะรู้ว่าไอ้พวกนี้ที่มันมาดูเนี่ย มันถูกจ้างมาเท่าไหร่ ไอ้พวกม็อบจัดตั้ง ตาก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าสองตัวเนี่ยจะไปได้สักกี่น้ำกันเชียวฮะ วง Dream House จะไม่วันตาย เหมือนกับเจมส์บอนด์ is never die it will come back to the end เจม ไปหามือกีตาร์ด่วนเลย คนฟังไม่ได้แล้วเว้ย เครียดเกลียดเธอไป
เมื่อก่อน โบเขาก็เล่นเปียโนแบบต่อๆแตะๆ แต่ที่เล่นเพราะขนาดนี้ได้ แกรู้ไหมว่าเพราะอะไร
ไม่รู้เลยนะบอกหน่อย
ไม่ เพราะเขาพยายาม
วง Dream House ขอต้อนรับนาย ปั้นนายให้เป็นดาว
ฉัน มีความในใจอยากจะบอก
มีอะไรอ่ะ
เองคือความหวังเดียวของตระกูลเรา
นายเนี่ยนะจะเป็นสุดยอดมือระนาดแห่งแผ่นดิน
รอบมันพ่อมี
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะลอนตะลอนโตยฟันกันไป
ไม่ว่าจะสูงจะเหน็บจะหนาวจะเหนื่อยจะล้าสักแค่ไหนฉันก็จะตามความฝันของฉันไป หากตั้งใจแล้วต้องทำให้ได้ ไม่กลัว
เมื่อเรามีฝันอย่าปล่อยให้ฝันเป็นแค่ความฝันแล้วผ่านไปฝันก็จะเป็นจริงได้และจุดหมายที่กำลังรออยู่ข้างหน้าคงไม่ไกล อาจถึงชัวร์
ฉันและเธอก็ต่างมีความฝัน
แม้มันจะเป็นความฝันที่ต่างกัน
ทุกปนสุข
ล้มลุกจะฝ่าฟัน
เล่นดนตรีคลื่นเพลงบรรเลงบทเพลงสู่ฝัน
A one, a two, a one, two, three, four.
สุดยอด ตามความฝันจนไปถึงสุดยอด ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนจะไกลเท่าไหร่หมู่เฮาสุดยอดอยู่แล้ว
พวกเราสุดยอดอยู่แล้ว
สุดยอด ตามความฝันจนไปถึงสุดยอด ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนจะไกลเท่าไหร่หมู่เฮาสุดยอดอยู่แล้ว
ฝันให้ไกลไปให้ถึง
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะลอนตะลอนโตยฟันกันไป